สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน มื้อนี้กะมาหางมหอยนะพี่น้อง หาเก็บหอยอันจูบหอยขมไปอันแกง ใส่ผักอีเลิดใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง ก็อยากกินมาหลายมื้อเลยเนาะ ก็ส่วนมากก็หอยก็สิมีแต่หม่องนี่แหละพี่น้องเอ้ย หม่องตามไฮ่นาหม่องอื่นก็บ่มีหอยจูบหั้นเนาะ ไปมาหากันเลยบัดนี้พี่น้อง พี่น้อง หอยก็พอมีอยู่พี่น้องเอ้ย น้องแพรวเพิ่นเก็บไปมื้อน่ะกันเนาะ แล้วก็สะพอนก็เก็บไปของช่วงดำนา หน่วยบักใหญ่หนึ่งได้พี่น้องเอ้ย
เอ้ย หลายหน่วยอยู่
นี่ มากระเป๋าจอนคือเก่านะพี่น้อง เออ เออ หน่วยตัวใดน้อยหลายก็บ่เอา เอาไปแกงใส่ผักอีเลิดใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง
อันนี้เด้อพี่น้อง
อันนี้นี่ เออ อันหาบ่อนแถวอันนี้ก่อน เดี๋ยวน้ำมันขุ่นบ่เห็น เดี๋ยวๆ ป้านี่พี่น้อง อ่ะ กระถาง นี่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  มันบ่ได้มีปิงดอกพี่น้อง อันนี้หอยทราย บ้านเขาเอิ้นว่าหอยทราย บ่ฮู้บ้านอื่นเอิ้นหอยหยังเนาะ หน่วยน้อย มันปะอันน้อย แต่เก่านาอันนี้ก็สุดยอดปิงหลายเด้ เดี๋ยวนี้บ่มีพี่น้อง แต่เก่าเราควายเด้ ควายมันไปแมบน้ำบ่อนอื่นแล้วปิงจับแล้วมันมาโตนใส่นา เดี๋ยวนี้สูญพันธุ์หมด ดีแล้วล่ะ ข้อยเป็นคนย้านปิงเนาะ พี่เฮ้ย ถือกระถางมาพี่เฮ้ย นี่พี่น้อง อาจจะได้พอกอบพอกำพอได้แกงอยู่ดอกเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง ผู้กระถางลอยน้ำไปเลย เอาไป ก็ค่อยย่างไปน้ำขุ่นไปดินบ่เห็น ก็บ่งุมเอา เอากระถางไปจ้ะ เอามาพี่ มันลมพัดไปพุ่นเลย ได้เลิกแล้วพี่น้อง น้ำก็เท่านี้แหละ ดินทรายคูนหมดละ บางหน่วยก็น้อยๆ เขาก็ป้าให้มันใหญ่น้อยๆ ส่องหาก่อน พี่ๆ ไปทางพื้นกอหน่อไม้ นี่ๆ นี่ๆ นี่ น้ำขุ่น น้ำเริ่มขุ่น เริ่มอยากเห็นเลย พอได้มาแกงอ่อมเนาะพี่น้อง โอ้ ลมพัดใบกอหน่อไม้ เห็นอยู่บ่ตามพื้นนั่น หญ้าผักปอด นี่หน่วยนี่ เอาย่างไปย่างมาน้ำขุ่นแนมบ่เห็นอีกเลย แคมเปียกก็แคมเสื้อก่อน ที่จริงส่งอันนี้มันก็ฮื้อขึ้นได้หั่น บ่ฮื้อว่าลืมว่า ลืมฮื้อส่งเปียกเลยเด้นี่ เพราะว่าใส่เข้าบ้าน ใส่เมือบ้าน กะปูคำเห็นจับนี่เด้อ จับไปให้แม่เขาใส่ดอง ใส่ตำบักหุ่ง หัดบ่เห็นนะ มื้อใดมันแดดๆ พุ้นมันเห็นกะปูแม่เพิ่นว่า มื้อใดแดดแฮงๆ มันสิออก กะปูไต่ยาวๆ ในคันนา มันบ่ค่อยแดดบ่เห็น ไปทางพุ้นปะ เริ่มบ่ค่อยเห็น น้ำเริ่มเลิก เริ่มเลิก บ่เห็น เฮาบ่ได้งมเนาะ มีก้อนไม้เบิ่งดู เบิ่งไผ่น้อยพร้อมปุ่ม ก็ได้ลองอันงมเบิ่งเนาะ มันจับกัน หมดน้ำคะแนนบ่เห็นก็งมเอา มีกระสอบหนึ่งก็พอแล้วคือ อย่างน้ำแป๊บเดียวน้ำกัดเลย อันตอนไปหาเลาะเห็ด ที่มาเบิ่ง บ่ค่อยเห็น แล้วก็ได้ไปเบิ่งนั่นเนาะ ใบนี่คือว่ายังตกใจไปเลย หอยพอแกงอยู่ว่านี่ มันมีกกมันบ่เห็นเลย เลาะลงทางไหน เน่า หอยเน่า โอ้น้ำแห้งหลายทั้งนั้น
เนี่ย
หาในไซบัดนี้
ขี้กระต่าย
หามันอยู่แถว หามันรู้ไอ้นคร น้ำเลิกเติบเลยนี่ เบะว่าต้องงมเอาอ่ะ บ่งมบ่ได้หอยพอกินเลยนี่ ปีนี้บ่ได้กินหัวกบบ่คือปีกายนี่ได้กินหัวกบ ระวังดูละครนี่ นี่ตัวนี้ก็คอน อย่างสั้น บ่มีแล้วมันยังใหม่อยู่บ่เขาว่าเขาจะหน่อยหันลายก็ถึงหอยค่ะ จะหมากน้อยมันก็จับ
มึงดูผู้แถวเจแถวแคมก็ไผ่บ่
เอาหูเนาะ เออฝนตกใส่น้ำลายบ่พอมั้ง
พี่น้องเอ้ยเขานายอดงามมาเรียทางนี้ เป็นกอเลยพี่น้องเอ้ยสำดำมาโลด
มันบดได้มีน้ำเลย มันบางๆมันได้จับ ปูกัด
เหมือนบางอย่าง ต้องหางมเอา
ได้บ่ลองเอาตีนเขี่ยมึงเนาะ
เขี่ยก็เห็นอยู่
มันต้องงุ้มอะไรเดี๋ยววะ มันแนมบ่เห็นค่ะต้องงุ้มเอา
สองหน่วยเลย
ใส่น้ำละลายแน่ หายหน่อยให้บ่เห็นแล้วน้ำมันขุ่น ลองเขี่ยเบิ่ง เห็นแต่แถวนั้นเนาะ เบิ่งคือสิรอดไปฝั่ง ครบไหมเด้อ
ไปก็บ่ได้ดอก มันเลิกเนาะ
หน่วยน้อยๆมันทำบ่เอิดนี่ลูกน้อยมันลองสิ เบิ่ง เลาะหาลำเก่าก่อนฮะ โอ้ย นั่นบักหอยนั่น หอยหนูเนาะ บ่ค่อยลายปานใดพี่น้อง มันบ่ค่อยเห็นมัน หน่วยน้อย น้อย หน่วยน้อย บ่ได้งมพี่น้องเอ้ย ฟ้าวแน่เนาะ มามื้อใด เออ มันยังวะนี่ เฮ้ย ปลายังวะ ไปเลย มามื้อใดก็ฟ้าวเลย บ่ได้งม เจาะเบิ่งบ่ได้ หาหอยหลายหา ตามน้ำไหลสิก็บ่ได้อึดได้หอยตะกี้แต่ก่อน แต่หลายปีที่แล้วน้องมันยังเลิก ปีนี้น้องมันตื้นนี่ มันก็มีอยู่หันเฮิงๆ ห่อหน่วยหนึ่งเด้ พายตัวน่ะก็น้ำลายบ่เห็นมันดอกพี่น้องเอ้ย ลองหาเบิ่งตามอันกัน นี่เสียหายหลายเลย พอได้อ่อม ยับน้ำดู ได้บ่หลาย มันหน่วยน้อยน้อย มันหลายเนาะ หน่วยใหญ่บ่ทันได้หลาย พอมันเฮาก็มีน้ำบ่เฮิง เพราะว่ายามแล้งเฮาก็หาซับหาครัวไปเบิดเลย ที่จะรุ่นน้อยๆ มันเท่ามันใหญ่อีกหลายเดือนพุ้นแล้วพี่น้อง บ่มีอีหลีแถวน้ำไหล นี่ๆ มีแต่หอย นี่บ่แถวนี้ เลิกได้ คิดว่านั่น เบิ่งอีกอันหนึ่งก็พอแล้วพี่น้อง ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นนะ แล้วน้ำเสาะมันตกหอยจูบใหญ่ หน่วยมันขึ้นตามน้ำเลย พักขะแยงอยู่นี่
กินตำมะขามน้อยด้วยเนาะ
โอ้ ข้อยอยากกินอยู่ ผักขะแยงบ่อึด ปลาน้อย ปลาข้อน้อย ปลายังน้อย
ไอ้กกบ่มีเนาะ
บ่มี อันนี้ปีนี้หายังวะ บ่มีเลย บ่มีเนาะ ปะ เมือ บ่มีก็เมือ ได้ส่ำใดก็ส่ำนั่น นี่ข่อยว่าอันก้าเรือแปดมัดเอาไปแซมหัว คำดำคือข่อยว่าดำใส่ส้นนี่มันงามได้ส้น ส้นเป็นขี้ตมจักหน่อยนี่งาม ผักขะแยงสิได้บ่มาเก็บ อันนี้ข่อยโลดลุยน้ำท่วมเก็บผักขะแยง นี่มีแต่งามๆ เลยดิ บ่ได้อึดผักขะแยงนี่ นี่มันงามแต่แจนี่ว่าพื้นดำเข้า ข่อยโลดลุยน้ำท่วมให้เขายอดเทิงๆ เลยเด้ งุ้มเอาผักขะแยงอันน้ำท่วมใบยาวๆ ค่ะ ผักขะแยงนี่งามงามใบใหญ่ เขาไม่จะงุ้มเอาแบบนี้ พี่ได้อันจะใส่เบ็ดปลาดอกปลาดุก ปีนี้คือสิแล้วบ่มีดอก
กายนี่
กายไปซื้ออีกเนาะ
กายนี่แหละสิไปซื้อนี่
ซื้อนี่กายไม่ใส่ แต่ได้ลูกบ่ได้ใส่ได้
กายนี่แหละสิไปซื้อนี่
นี่ปียังบ่ได้
ปีได้ลูกก็ใส่คือกัน เออ ได้
หอยก็ได้บ่หลายพี่น้องเอ้ย นะ ทำแกงกินหนึ่งสองคนอิ่มอยู่นี่ อยากได้ตื่มอีกส่ำหนึ่งก็บ่ได้เนาะ มีแต่หน่วยน้อยมันพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก็เนาะ หอยเฮากะได้บ่หลายพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจตลอดมาเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง